ครับสวัสดีครับพบปอกันคือเก่าครับทางช่องคนไกลบ้าน On the Way ครับ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดทางอยู่นี่ หลักสิบสามเหนือ บัดนี้รถขวางทางไว้ครับมันไปบ่ได้บัดนี้ รถน้อยเพิ่นให้มาทางเบียงนี่ เรียบร้อยกินกระจกกันแล้ว
ลงทางนั้นได้บ่ ลงทางนั้นได้บ่ จะลงทางนั้นนะ
โอ้สุดยอดเลย ขับกระจกไป ไปได้บ่ อ๋อรถขนหยังรถคือกักผู้เนี่ยเนี่ย โอ้ไปได้เฉย ต้องพับกระจกไป โอ้มันติดหลุมนี่ตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้บ่ได้เลยนี่ มันสิต่ำเด้นะเนี่ย อ๋อมันไม่ต่ำท่อนี่วะ ต่ำท่อวะ โอ้มันเป็นทางเขาเหียดท่อเพราะรถรุ่นอย่างที่แห้งแท้ อืมมันตรงนี้จังสีมาตีเซ็กแมนครับเซ็กแมน โอ้ไฟยางงามเลย โอ้ย เอาสดสั่น ตามใจ โอ้ ไปได้ไปได้ <laughs> เพราะมันไปบ่ได้ครับ บรรยากาศการเดินทางครับ โอ้ต้นอาหารขายอย่างเนาะเดี๋ยววันนี้เดินทางไปข้างหน้าไปหาซื้อกับเขาครับ ปัดโธ่ ออกมาไหมอ่ะ จอยมาเมืองเพิ่นอยู่เพราะทางจังสีมันสิเป็น แต่ฟังขวามันสิเป็นอันนั้นหลุมเนาะ มันสิแล่นได้แต่ฟังผลกับฟังซ้ายครับ ปาดพอติดข่อยบาดนี้เฝ้ากัน <laughs> เอาสิดา นี่ที่ครับจังสีที่สิกล้าไปอ๋อ พอแต่มันขึ้นคู่บางนี้ปุ๊บ มันก็ร่วมเซกันบานนี่อ๋อ เฮ้ย อันตรายอันตราย ต้องฝ่าวนำรถคันนั้นไป โอ้ไปว่าไหวแล้วแสดงว่าเป็นอย่างจักอย่างแล้ว จอดแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว ต่ำอีหยังเนาะ โอ้มันโคตรเตี้ยเนาะ ถึงว่าครับ โอ้ อัศจรรย์ ไปเมื่อว่างเจ้า จะว่าไฟสวย ตลาดนางาครับตลาดนางา มาซื้อกับเขาฮะ บักข้อ กินกับเขาได้ปะ
ได้
มันหวานหรือมันสม
อืม เดี๋ยวซีมึงก็ได้
ซิมได้เสียเงินปะ
บ่ได้เสีย
เอาอีหลีเลย
อีหลี
อย่าตัวเลย
บ่ตัว
มันเป็น
ซิมละแม่สิ
มันกินได้แท้ปะเนี่ย
ได้แท้
มันหวานหรือมันจังไง
กินกับข้าวเหนียวมันเป็นมัน
โอ้ เจ้าซื้อมาจากไหน เจ้าคือตัวโลกกิน ฮะ
เอากินมะข้อก็จะว่ากินมะโค
ฮะ โอ้ยเจ้ามาสั่ง คนเล่าไปจากสิบ่
ก็กินมะคอเนาะ
ฮะ
มะคอกินกับข้าวเหนียว
มันฝาดตัวนี่
มันไม่ได้ฟาดเนาะ
ว่าไป พอกิน
แนวนั้นแหละบ่เคยกิน แตงอ่ะสาม
โอ้ยเจ้าก็เว่าไปเนาะแค่คอยกินบักข้อกับข้าวเหนียวใบเขาอะ
ปะทุ
ฮะ
ละสิบพัน
กองละสิบพันเออก็ว่าสันเนาะ
อ่ะสีสีเพียงอันนี้
พัน
เขาเขา อิหยังนี่เพิ่นห้องอีหยังอยู่นี่
สีเหลือง
สาลี
สาลี่บ่
สาลีสาลี
สาลี่นี่จักจักบาทจักพัน
สาลีนี่ก็สามอันสิบพันคือกัน
สามอันสิบพัน อันนี้สิดีกว่า
สุกยังมื้อนี่
ยังเดี๋ยวสุกยังสุกแล้ว
เอาซับกันอันน่ะ
สียังนี่
สีม่วงสีเหลือง
เอาลองมึงดู
เหลืองตัวนี้น้ำเจ้าจับมัน
อันนี้ดิ
เหลือง
โอ้ยกับเขาบ่มีได้หิวข้าวบาด
ตัวนี้ม่วง
ที่เหี่ยว
เนี่ย
อันนี้เหลืองหมด
บ่มีกับเขาเด้ครับ
เหลืองหมด เจ้า
บ่เป็นหยัง
โต๊ะพูดก็เอ้า
ได้หน่อย
กินแค่นี้ก็อิ่มละ
เอาจอใส่นี่
เท่าใดเจ้าซื้อเท่าใด
บอกคนสิแบ่งเอาน้ำเลย
สิบพันยังวะ
สิบพันก็เลยสิบ
โอ้ก็ช่างกันมาปั่นให้ตาดีกัน
บอกให้มันเป็นสามแม่ให้มันเป็นสามพูดไหม
เอาเพิ่มไม่อีกเอาเพิ่มไม่อีกมันเป็นจะพันมันจะเป็นสามพูด
ให้สามพูด
เออเออ
คอยบอกสีม่วงไหน
เออเออ
<laughs> ตายเดี๋ยวแบ่งหดมันเลยแบ่งหด
เอาอีกเอาอีกเอา
นี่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 
ข้าวโพดกัน
เอาอีกขาพันเนี่ยมันจะได้
ม่วงกับเหลือง
นี่
เอาขอสิแบ่งจอมันไม่ข่อยน้ำ
เออนี่บ่เพิ่มนี่เพิ่มเอาเพิ่มเพิ่มไหม
เดี๋ยวนี่นี่นี่
โอ้ยเฮ็ดจังไดบาดนี่
เอาไหมเอาไหม
ออกมาให้เพิ่นคิดเออออกมาให้เพิ่นคิด
เอากัน ว่าง่ายๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิไล่ให้
จะเอานี่นี่จะเอาตัวนี้กองนี้ก่อนเอาเจ้ากองนี้เราจะปั่นกัน
เออ
ข่อยสิบพันเจ้าสิบพันเจ้าสิบพัน
เออ
ถือกกับแบ่งกันบาดนี่
เออเอานี่
เออมันจะบ่เสียเปรียบกัน โอ
บอกมันตื่มว่าเอาเนี่ยคือ
้ย
เอา เติมได้ไหมเติมหัวเพิ่มไหมจักหัวได้เป็นหยัง
เอาเอาพูดละหัวซะตืมไห่จังไดก็ได้เอาปันกัน
อืม โอ้ ลองมาเอา
พอได้เหมือนได้แล้ว
เอาบัตรแบงเอาแบงเอาแบงเอา
ไปเอาสองอัน
เอาแม่
เอาจะเอาข้าวโพดไป
โอเค
พอ
เดี๋ยวจะเอานี่ไปเรียนนี่
อ่าพอดี
ได้ยังได้ยังนี่
เงินมาบ่เนี่ย
ยังเงินเดี๋ยวเพิ่นบ่ให้เงินโอ้ย
เดี๋ยวลุงยัดได้ยังบอกว่าบอก
<laughs> เอ้โต๊ะพูดมันไป
ว่าอยากอยากได้มื้อนี้
ให้ได้เฮาสิได้เก็บเขาเอาค่อยค่อยสิเอา
กินข้าวกับนี่เดี๋ยวเขายังหันเด้ซื้อแต่เขา
ค่อยซื้อเขาเนาะซื้อเขาจัก สามพัน นะเอาข้าวเหนียว สามพัน เด้อ เนาะเจ้าเนาะ <laughs> รอไปกินบักข้อเดี๋ยวโอ
ก็กินมะคอเนาะ
้
คนลาวก็กินมะข้อกับข้าวเหนียวจะกินกับข้าวเจ้า
นี่ว่าไปไม่ขายไม่ขายแต่คนจำนาจะไว้ยากดีเลยเนี่ย
เออจำชื่อไว้แล้ว
จื้อไว้เลยเนี่ย ก็ ว่าว่าไปถ้ามันหวานกว่าก็สิกินได้อยู่ดอก
อันนี้บ่ได้กินเถื่อว่ะ
ฮะ
ใบยาพิน ใบยาพินยามา
เคย เคยกินมันเป็นจังใด
มันเป็นจางๆไว้บ่ได้
กินกับข้าวได้ปะ
ยัง
กินกับข้าวได้ปะ
กินกับข้าวจำเจียวพิง
ตัวหลอกไปได้สักแถวเดี๋ยวตัวหลอกไปเบิดเลย อันนี้ก็สิหลอกไปกินไปยังไม่ดีกับเขา
ชื่อบรีเบ้ายอกซื่อๆ
เพื่อนเอา
ใบผักกับปน
เออเพื่อนเอาไปกินกับปน
เออกับปนกับลาบกินกินดิบ
มี มีปนบ่บาทนี่ มีปนบ่บาทนี่ถามก่อน
ปานนี่วะขายนี่วะยังบ่ได้เฮ็ด
น่ะ น่ะ ถ้ามีก่อนก็ซื้อ
อายกับเจ้าก็ได้
ไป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 เดี๋ยวรถคันนั้นมันสิมานั่นนั่นรถคันนั้นมาอีกแล้วได้น่ะนะ รถคันเตี้ยๆเลยใส่ได้หลายเลย เดินทางกับเดี๋ยวเดี๋ยวรถคันนั้นสิมาขวางหน้าสิไปบ่ได้ เฝ้า นี่ที่ตลาดโพนโฮงครับ เวลา หกโมงห้าสิบครับ หกโมงห้าสิบ กับบ่ถือว่าเงียบเลยครับช่วงนี้ครับ ทุ่มสองทุ่ม <coughs> ทุ่มสองทุ่มก็ยัง ยังมีคนอยู่ครับ ยังมีคนพลผ่านอยู่เฉพาะในเมืองครับ เมืองโพนโฮงครับตรงนี้ครับ ตอนนี้ขึ้นเขาพระครับ ขึ้นเขาพระครับท่านผู้ชมผมกลัว <laughs> แต่ว่ายังบ่ดึกครับทุ่มหนึ่งครับ ก็ยังพอมีรถอยู่ครับ ออกนาครับออกนาโมครับมาสามคันครับ ผมต้องออกนาโม เฮ้ยเฮ้ย หูเอือ เวลาหูเอือขึ้นเขาลงเขาครับเกินน้ำลายเพิ่นนะครับถ้ามีขนมฮ้อนในอมขนมฮ้อน <coughs> คืนน้ำลาย คืนน้ำลายลงแล้วครับ เออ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  รถเลยสวน เออเออ ลงเขาพระแล้วครับ บ้านนี้ก็ไป ที่เมืองหินเหิบเลยครับ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย เยอะ หลุมปุ๊บปุ๊บ ตรงจังสีนี่เพิ่นกระทมแล้ว ถึงโรงงานแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงปูนจีน มาบอกยี่ห้อเนาะเดี๋ยวสิพาไปเมืองควมให้เทคของเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนครับ ของระบบเติมปูน จองคิวช่างหนักช่างเบาครับเดี๋ยวสิพาไปเมืองครับ ประตูย่ามที่เรียกนี่ มันมีตาสั่งพร้อมด้วยครับทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้มันจะเป็นตาชั่งนะครับอย่าเข้าใจว่ามันไม่ใช่ตาชั่งเลย เอารถเข้าตาชั่งครับ เดี๋ยว เอารถเข้าตาชั่งปุ๊บ ตู้มันสิอยู่ฝั่งนี้นี่ครับตู้มันตรงนี้เนาะ แต่ว่าพอดี เพิ่นเฮ็ดให้รถสปป.ลาวเนาะ รถพวงมาลัยซ้ายครับพวงมาลัยขวามันก็ต้องได้ลงรถ ต้องได้ลงรถครับ เพื่ออ้อมไปเอา มันจะเป็นบัตรครับ อ่ามันบัตรมันสิออกมามองนี่นะ จังได๋เนาะบัดนี้ กดบ่ มันจะขึ้นทะเบียน
ขึ้นไปทอง
ฮะ
ขึ้นไปทองพื้นเนี่ย
มันเป็นหยังก่อน
เจ้าในอย่าง
สิเอาออกมันเอาออกได้บ่
เอานั่นเจ้าขึ้นไปนั่งอยู่รถแต่เจ้าท่าเอาเอาบัส ขึ้นไปแล้วแม่
ค่อยพวงมาลัยค่อยอยู่ฝั่งพุ่นเลย
แม่นเจ้าข้ามไปเอา
โอ้บ่ให้ลงรถบ่
แม่แหละ
โอ้ ถ้าไปมันก็สิออกมาบ่
ถ้า จะถ้าเอาบัตรออกมานั่นบัตรออกมานั่นนะจะเอาบัตรทะเลาะไป
โอ้เฮาบ่ต้องลงรถเอ้า
แม่แหละ
มันสิ เนี่ยครับบัตรออกมาแล้วจะขึ้นทะเบียนพร้อม ไฟเขียวสิขึ้นโอ้ยความยากลำบากมันต้องอ้อม <laughs> มันต้องอ้อมรถ หกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด มันต้องอ้อมรถมา แล้วก็ไปที่ช่างเบา ช่างเบาช่างหนักครับอันเดียวกันครับ ไปสิไปสิไปเตียดเพิ่นมา ต้องไปเตียด ต้องไปเตียด โอ้ไม่ให้ลงรถเลยครับไม่ให้ลงรถเลย เดี๋ยวผมสิพาไปเตียดหมองไหนโอ้แต่คล้ายๆกับปูน ปูนบริษัทหนึ่งอยู่เมืองไทยเนาะครับเนาะ อืม แต่ว่าตอนนั้นสิมันสิส่งเอาอยู่พี่ได้ โอ้ย แต่ว่าตอนนี้เราต้อง อ้อมมาเอา <laughs> เตียดแล้ว
开始错报六一一六七七
อืม
七站。
โอ้โมโหเรื่องดอกเจ้าเอาอย่าง <laughs> เรียบร้อยครับ ช่างเบาเรียบร้อยเข้าเติมปูน เข้าเติมปูนกับว่าได้ลงรถครับ เขาเอาขึ้นเอาขึ้นตาสั่ง มีคนเปิดฝาให้ เพิ่นสิเดไม้ยาวๆมาหาเอาเลื่อนกระจกมา เปิดประตูเอากุญแจ กับบัตรตัวนี้แหละครับให้เพิ่น บอกน้ำหนักเพิ่น อ่า เพิ่นบ่เข้าใกล้เฮาเลยล่ะ เติมปูนแล้วก็ออกมาหมองเก่าครับเดี๋ยวเติมปูนแล้วเดี๋ยวสิพาออกมาเมืองเวลาสั่ง สั่งหนักออกครับมันสิเป็นแบบใดครับผม มาดูวิธีชั่งออกครับ นี่คือตาชั่งหนักเนาะ ฝั่งนี้เป็นตาชั่งเบาครับตรงนี้ตาชั่งหนักครับ เขามามองนี้จอด ลักษณะให้มันถึงพอดีปุ๊บ ใช่ละบัตรเอาบัตรเป็นเนี่ยเพิ่นมา เออโอ้ยสิได้หาคนมานั่งใส่แล้วแบบนี้ เข้าไป ฟังเสียง
开始过磅。
ว่าจังได <laughs> เอาบ่ถือก
六一一六七七，
โอ
净重
้ โอ้
三十一点四六吨。
โอ้มันผิดไล่ครับ ผมว่าผมเคยใส่สองรอบ มันผิดไล่ ฟังเสียงคนละเสียงเนาะ โยนี้โยนี้โอ้ ฟังไว้เด้อครับจำไว้เด้อบาดนี้โยนี้ ถ้าผิดไล่มันสิสีฟังอีกเสียงหนึ่ง โอ้ <laughs> ว่าได้ภาษาจีน ชั่งหนักเรียบร้อยครับน้ำน้ำหนักบันทึกอัตโนมัติเลยครับ เราก็สิออกมาหนีเด้อบาดนี้ เออประตูเข้าที่แรกครับประตูป้อมยามครับ มันสิอยู่นี่อีกวะ แต่ว่าตัวนี้ตรงแง่เขาเด้อบาทนี้ครับ จอดปุ๊บ แง่เอา ความลำบาก <laughs> เอาไกลๆแล้ว เดี๋ยวเพิ่นจะ เอาบัตรไปเหย่เข้าตรงรู อ่าเข้าไปแล้วครับ
开始过磅。
หึ
六一一六七七，
โยยี่
净重三十一点四零吨。祝您一路顺风，欢迎下次光临。请及时在打印机上取走发货单。
ด่ากับผู้หูเรื่องเลย <laughs> เรียบร้อยครับได้บัตรออกมาแล้วครับ เรียบร้อยโอ้มาตรฐานครับมาตรฐาน เสร็จแล้วครับผมคลิปนี้ครับ ดูความไฮเทคครับของระบบ โรงงานปูนจีนครับ แต่ว่ากับบ่บอกกับหูหรอกนะว่าโรงงานนี้ยังครับ <laughs> โรงงานปูน จีนปูนไทยปูนหยังนี่ฟังภาษากับหูครับ เสร็จแล้วครับผมคลิปนี้ครับ พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ